รถสวยหล่อถูกใจนะครับ บอกเลยว่านาทีนี้ได้รถตัวรถเก๋งสวยๆแบบนี้ เครื่อง 1,600 ซีซีนะครับ ออปชั่นครบครบสมรรถนะดีเยี่ยม และที่สำคัญเป็นรถที่นะครับ เครื่องอึดถึกทนปัญหาไม่ค่อยมีนะครับ รถคันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่นะครับ ไม่ต้องการปัญหาจุกจิกเรื่องรถนะครับ ไม่ต้องซ่อมบ่อยๆ ต้องการขี่ยาวๆ ใช้ยาวๆดูแลรักษาง่ายนะครับไปบอกเลยว่าต้องเป็น Altis 1.6 ตัว G ปี 14 คันนี้เลยนะครับ งบเบาๆ ผ่อนเบาๆ นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับยุคนี้นะครับประหยัดน้ำมันด้วย 17-20 กิโลลิตรเลยนะครับ นี่คือ Altis ปี 14 เครื่อง 1,600 ซี125 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับโฉมสไตล์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากได้รถสวยพร้อมใช้พร้อมขี่ติดต่อหาเป้ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะว่าคันนี้มีโปรให้ด้วยนะครับ ก่อนปีใหม่รีบเลย จองให้ทันจัดให้ไว เพราะบอกเลยว่าราคาถูกนะครับ ราคาถูกปกติต้อง 300,000 กว่า วันนี้เหลือแค่ 259,000 ผ่อนอยู่ 5,500 เท่านั้นนะครับ และดูรถนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้ สันคมชัดเจนโครงสร้างเดิมรถไม่มีชน เดี๋ยวพาดูรอบคันเลยนะ บอกก่อนเลยว่ารถคันนี้นะครับศูนย์บริการเนี่ยมีทั่วประเทศ ขับไปไหนก็อุ่นใจนะครับ ขับไปด้านหน้าบ้านเจอแล้วศูนย์โตโยต้าทางซ้ายเจออู่พร้อมซ่อมนะครับ ทางขวานะครับมีอะไหล่พร้อมขายพร้อมขี่พร้อมปล่อยนะครับ เรียกว่าพร้อมเปลี่ยนได้เลยนะครับ รถคันนี้ ไม่ต้องกลัวว่านะครับ จะราคาตกบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับใช้งานยาวๆราคาดีด้วย ขายต่อก็ได้ราคาใช้งานก็โคตรคุ้มนะครับ เรียกว่าใช้จนคุ้มนะครับ คันนี้ราคาเบาราคาถูกสุดเดี๋ยวมาดูกันว่า 259,000 สภาพเป็นยังไงนะครับมา ไฟหน้าสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้ multi-reflector ละหลอบมีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อมโคมสวยๆ สภาพใสกระจังหน้าเป็นตัว 3 ชั้นโครเมียม สปอร์ตสวยๆ แบบนี้ มีเบ้าใส่ไฟตัดหมอกมาให้แล้วครบๆนะครับ ถ้าต้องการบอกได้เลย เดี๋ยวไปใส่ให้แถมให้ไปเลยนะครับ มาพร้อมกับแม็กสวยๆนะครับยางโอตานิแม็กเป็นสี two-tone นะครับแม็กสีเทาดำนะครับระบบเบรกล้อหน้า ABS ล้อหลังก็ ABS เช่นกันนะครับดอกยางไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการให้ดูแลให้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น สันคมชัดเจนนะครับนี่ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับนี่ฝาเดิมสภาพเดิมสวยๆงามๆนะครับใครได้รถคันนี้ไปใช้สีสันผิวพรรณสภาพเดิมนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนแน่นอน กระจกมองข้างนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อมๆ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ ฟิล์มกรองแสงนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเพราะบอกเลยว่าเป้ติดมาให้แล้วนะครับติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันนะครับรอบคันเลยไม่ได้ติดแค่ข้างหน้า ติดมาให้รอบคันนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยเห็นไหมครับ แล้วดูนะครับมองอยู่ด้านข้าง สวยจริงน่าใช้มากนะครับ ขับไปไหนมาไหนสบายนะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สันคมชัดเจนแบบนี้นะครับ และดูโครงสร้างนะครับ เปิดดูปุ๊บนี่ครับ โครงสร้างสภาพเดิมสภาพดีสภาพสวยเม็ดอาร์คสปอตชัดๆ แบบนี้นะครับ นี่แหละครับ รถที่น่าใช้นะครับ ชัดๆ คมๆ ไม่มีย้อมแน่นอน ลูกค้าคนไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงเลย ดูคลิปนี้จบนะครับ ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ เพราะบอกเลยเป้ขายรถมานะครับ ปีนี้ 400 กว่าคันแล้วนะครับ ขายเนี่ยเฉพาะเราขายรถอัลติสอย่างเดียวนะ เยอะมากๆนะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมน่าใช้นะครับ ปัญหาไม่ค่อยมีนะครับ คอนโซลบุนุ่มแบบนี้ มีแอร์เย็นๆฉ่ำๆให้ครบๆ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ กุญแจได้มาเป็นคีย์ไขแบบนี้ มีปุ่มเปิดฝาท้ายให้ด้วยครบๆนะครับ คอนโซลได้เป็นสีดำตัดกับสีเบจสภาพสวยนะครับ คันนี้โครงสร้างเดิมนะครับ ประตูแผงประตูต่างดูเลยเสาบีเห็นไหมครับ เดิมเดิมนี่ครับ สภาพเดิมสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ รถไม่เคยโดนนะครับ ได้รถสวยไปใช้แบบนี้ผมบอกเลยว่าเจ้าของเขาดูแลรักษาดีมากนะครับ ปี4แบบนี้ดูแลรักษาดีมากนะครับปุ่มเปิดฝาท้ายกดค้างไว้นะครับเปิดให้เลยแบบนี้เป็นไงครับ ทะเบียนสวยนะ 6449 ทะเบียนสวยน่าใช้จริงนะครับ ด้านในนะครับ เก็บของได้ 400 กว่าลิตรนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยกดูนี่เห็นไหมยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ ซีลตัวถังสภาพเดิม บอดี้ต่างๆ โครงสร้างเดิมนะครับ นี่ซีลเดิม ท้ายเดิมนะครับ นี่เดิมๆเลย แล้วก็ตะเข็บต่างๆรอยต่อต่างๆ นี่เดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมพร้อมใช้นี่ซีลเดิมเห็นไหมครับ ของแท้เป็นแบบนี้นะครับ สภาพเดิมพรมอยู่ครบนะครับฝาท้ายเดิมเปิดปิดได้ปกติปิดก่อนปึ๊บ สภาพสวยเลยนะครับกระจกด้านหลังมีระบบไล่ฝ้าให้หมดไล่หมอกให้พร้อม และโลโก้คำว่าโตโยต้าอยู่แสดงว่าคันนี้นี่ครับของเดิมจากป้ายแดงนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดีนะครับ รักษาเหมือนกับลูกเลยนะ แล้วผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ 259,000 เองนะครับ ซื้อไปเถอะครับ ไม่เสียดายตังค์แบบนี้นะครับ คุ้มๆนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ รีบติดต่อมาเพราะบอกเลยว่าคันนี้มาไวไปไวนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายของคนนั่งนะครับ เปิดดูหน่อยสิ แกะให้ดูนะครับ นี่สภาพเดิมเนียนๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมนะครับ สปอตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ กล้องไม่โฟกัสด้วยนะครับ กล้องไม่โฟกัส ขออภัยในบางจุดนะครับ บางทีกล้องก็ไม่โฟกัสให้นะ ก็งงเหมือนกันนะครับสภาพเดิมนะครับ ลูกค้าคนไหนอยากได้รถไปใช้งานให้พ่อให้แม่ให้ลูกนะครับ หรือเอาไว้ใช้เองก็ได้ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ไม่มีรถใช้ติดต่อมาหาเป้ได้อย่าเป้แนะนำให้ออก แนะนำให้ว่าออกรถแบบไหนเหมาะกับพี่นะครับ ด้านในเบาะหนังสภาพใหม่กริบเลยเห็นไหมครับ เบาะหนังสีเบจสว่างๆหนาๆตึงๆดูสิครับ ตึงมากใหม่มากเอี่ยมๆเลยนะครับ ด้านในยังใหม่กริบนะครับยังมีล้างสปาดูดฝุ่นให้ครบ แล้วก็เปลี่ยนของเหลวให้พร้อมนะครับ โครงสร้างสภาพเดิมเห็นไหมเดิมๆนะครับ นี่เดิมเดิม สภาพเดิมๆนะครับหัวน็อตต่างๆ โครงสร้างเดิมนี่รถผลิตปี 14 เดือนกุมภานะครับ นี่เดือนกุมภาปี 14 สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมเลยเห็นไหม สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมพร้อมใช้พร้อมขี่นะครับคันนี้ย้ำอีกทีนะครับ ราคาเบาราคาถูกนะครับ 259,000 นะครับ แล้วดูนะครับรถสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเป้พามาดูออปชันด้านในนิดนึงนะลืมบอกนะครับว่าออปชันที่ได้นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทง่ายอยู่แล้วดีบิสตาร์ดูเลยนี่ครับ แบตหมดเฉย แบตหมดนะครับ แบตหมดนะครับเห็นก็จะๆเลยแบตหมดนะครับ แล้วผมจะทำยังไงล่ะคราวนี้นะครับ งานงอกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเข็นเอาไมล์อยู่170,000โลนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบตนะเปลี่ยนแบตเป็นของเหลวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไมล์170,000ออปชั่นที่ได้นะครับ นี่เลยนะครับ นาฬิกาบอกเวลานะครับ FM AM มีให้ครบๆนะครับ แอร์เป็นอนาล็อกนะ แอร์เป็นอนาล็อก นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แบบ Sequential Shift Auto แบบนี้นะครับเบรกมือนะครับ manual เนาะ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับไปดูห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูนะครับ รถสภาพก็เพิ่งเข้ามานะครับนี่คันนี้สภาพเดิมนะครับ แบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะบอกเลยว่าแบตอ่อน ตัวเครื่องเป็นตัว Dual VVTi นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะคานงคาหน้าเบนอาร์คนะครับ ชัดๆเดิมๆนะครับ 3R 3L อยู่ครบนะครับมนงน้ำตามระดับปกตินะครับซีต่างๆเดิมเลยเห็นไหมครับ สภาพสวยเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมของกระโหลกซ้ายขวาสีไม่จงไม่จางเม็ดอาร์คชัดๆ แบบนี้นี่ครับรถสวยเดิมน่าใช้นะครับ 1.6 ตัว G นะครับ คันนี้ 259,000 เท่านั้น สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจเอาที่คันนี้นะ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 นะครับ ย้ำอีกทีราคาเบาๆแบบนี้ มีคันเดียวเท่านั้น ปี 14 สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนของเหลวเช็ครายละเอียดให้ครบเลยจากช่างนะครับ ของบริษัทเราเองนะ คันนี้รถเดิมๆ สภาพเดิมไม่มีย้อมนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยกับตัว Altis ปี 14 259,000 ผ่อนอยู่ 5,500 เท่านั้นทำสัญญาได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดเลยนะครับ จะพลาดโปรดีๆจากเป้เด็ดขาดนะครับผม สวัสดีครับ